นี่ให้ทันนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สวย
Sorry ass DJ.
กว่าจะสวย
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม บังเอียดเซียนว่าว นี่คือใส่ที่บังเอียดต้องกู้เก่งๆเพราะบังเอียดไม่ซื้อไม้มาใส่สิ หลายคนถามทำไมบังเอียดไม่ซื้อไม้มาใส่ 6,900 ใครอยากจะสนับสนุนก็ add ไลน์แล้วก็โอนตังค์มาให้บังเอียด 6,900 บังเอียดจะติดที่คอปกตรงนี้และเขียนระบุด้วยว่าใครซื้อมาให้เพราะบังเอียดเรามังสวย ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ บังเอียดก็จะมาขึ้นว่าวอีลุ้มตุ้มนก แต่มันไม่ใช่เป็นว่าวอีลุ้มจิ๋ว ตัวนี้เป็นว่าวอีลุ้ม เป็นว่าวอีลุ้ม เติบตัวคนตัวเติบตัวนี้อะไรก็ลงเลยเราเติบอะไรเติบเติบคือตัวใหญ่นะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องใช้ว่าทำไมมันทำหน้าแยง วันเต็ม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยเดี๋ยวมันได้อะไรข้าวๆก่อนนะว่าตัวนี้ มัน ไม่ใส่หางนะทุกคนและนี่ระดับเงี้ย ตุ้งติ้ง อันนี้ก็เป๊กตุ้งติ้งนี่ตุ้งติ้งอย่าไปเรียกหางแล้วเนี่ย อันนี้ก็ตุ้งติ้งไม่ใช่หางแล้วก็อะไรข้าวๆว่าอันนี้นะ ทำด้วยไม้พลอยนะแล้วก็ลักษณะนะ แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าใครทำ ไม่ใช่บังเอียดแน่นอน เพราะบังเอียดยังไม่ทำนักตัวดีปีนี้ FC พอขึ้นว่าวบางหมัดให้น้องๆเลยอยู่และทุกตัวที่ขึ้นนั้น อยู่ที่ช่องบางหมัดหมดแล้ว FC แต่ว่าวันนี้ก็ น่าจะดีกว่าเล็กกว่าเพราะว่าวันนี้ อาจจะมีเล็กมีลมเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ที่สำคัญที่เห็นมาเปิดช่องตรงนี้ประจำน้องๆก็เห็นใช่ไหม ภูเขาด้วย FC นี่ภูเราเห็นไหมคือลูกนี้เมียซื้อตั้งมาแล้ววันนั้น เขาบอกขาย18 ล้านมึงเห็นว่าต่อ20 ล้านได้ไหมก็บอกว่าได้มึงเห็นไม่เอาหวังไปมึงเห็นไม่มีตังค์ไปหมัดเราไปขึ้นว่าวดีกว่า กี่โบหนักเนี่ย หลายคนสงสัยนิดเดียว ไม่รู้สงสัยเลย ไม่สงสัยสักวันได้ไหม คือบางเอียดหล่อเงียดจะบอกน้องๆเรา เนี่ย หลายคนตาม นี่คืออะไร ไม่บอก เดี๋ยวบอกก็น้องไม่ได้ตามเรา หนู FC คิดผ่านหนู FC คิดผ่าน นี่เห็นไหมหมายอารมณ์ไปตานู
ใช่
นี่เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราก็วิ่งตามลู่วิ่งนี้เลยนะทุกคน นี่มีตัวอย่างก่อนนะคุณเลี้ยงมาเนาะ มาดโอ้ รวยแล้วมาดู เอ้ยก็อยู่ในช่องบางเงียนแล้วรวยทุกทีเลยมาด รวยเว้ย เอ้ยอะไรกัน จ้าแล้วครับ บังหมัดเคยได้วันนี้ไหมเรา
ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ใช่นี่มันยืนนิ่งๆเฉยๆวันนี้ขึ้นนี่ เอาเดี๋ยว บังหมัดไปยืนน้ำเงียดไป เดี๋ยวบังเอียดจะให้น้องๆได้ตักฝั่งนี้ละเอียดก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเลยทีหลังถัดนู้นละเอียดกัน ขึ้นโรยได้เรานี่ หลายคนถามว่าบังเอียดทำว่าวเป็นไหมมึงมาตอบทีดิ แล้วไม่
ไม่เป็นนี่เป็นเช่นว่าว
หันเลยหันเลย แข่งกับบังหมัดอยู่น้องหมัดเนาะ ชนะบ้างไหมไม่เคยแต่ว่า พอแล้วมั้งหมัด เดี๋ยวเล็งเลยว่ามีเรา เตรียมอ๋อ ขึ้นเจอ FC ขึ้นแล้วโล โล่งมาก เห็นขึ้นเจอมาก แต่ลมไม่ค่อยดีทุกคน แต่ขึ้นร้อยนาด เดี๋ยวเงียบเลยก่อนนะ เงียบเลยไม่ก็เห็นเรื่องมาเด้อ วันมันเต็มตาแดงโลขึ้นร้อยแดง ทุกคนเงียบบนสั้นๆนิดเดียวนะทุกคนเลยเนาะ มันมาดูขึ้นร้อยแดงโล โลไป คุณนไม่ตกลมเรื่องมาเด้อ เดี๋ยวเงียบเอาลงแล้วก็เงียบจะตายจากข้างน้อยน้องๆเลย มาก เงียบจะตายจากข้างหลังให้น้องๆเลยรักรอบ เอาบังหมัดมาเล่นบังหมัดมาเล่น สวยไหมเด็กๆที่บังเอียดวิ่งทางนู้น ฮ่าฮ่า อะไรมาด
มึงจะทุกเวลา
ไม่มึงอย่าตั้งไว้เฉยๆนี่มัน เดี๋ยวมึงอย่าเอ้ยเดี๋ยวมึงทุกคนเดี๋ยวมึงจะขึ้นทางหลังให้เลยนะ บังหมัดเล่นเลยนะเช่นด้านบงหมัดเนาะ ไม่อยากให้ยาวๆเดี๋ยวน้องๆตกใจหลังหมัด ตอนนี้ก็สวยหนาดแล้ว จริงเหรอว่าทำไมมันต้องแทงอยู่ ให้อ่อนนิดเลยไหม ไม่แต่ว่ามันแทงดีมาเลย พอหมัดพอเท่านั้นแหละไอ้หมัดวิ่งก็พอ พอไอ้หมัดเหนื่อยนี่ เรียม โอ้ก็เจอไอ้โล มึงมาตายไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นจัดเร็ว ปล่อยลงมาปล่อยลงมา ช่วยแรงมาเด้อ ลงมาเลย ลงมา ลงแล้วทุกคน โล่ร้อยเด้ง เอาทางนี้ให้ทันนะทุกคน หนึ่งสองสาม สวย ขนาดไม่มีหางก็เจอ FC ถูกแล้วมั้งมัด พองมัดเล่นยังลมทุกคน ตอนนี้มันเล่นไม่ยังลม ถ่ายจากข้างหลังนี่ก็สวยกันนั่งมานะ ออกมาชักให้ถึงมือเลย ให้น้องๆเลย
ถ่ายถึงเลยนี่ ถ่ายถึงเลยเอา
แล้วทุกคน แล้วเองน้องมาเนาะ โรยนี่ตัวนี้
นี่ลมแกอยู่เลยมึงเดี๋ยว
จริงเหรอ
ต้องแท่งมัน
แต่ว่าก็ขึ้นดีเนาะขนาดไม่มีลมเนาะ
ได้กินลมบนวันนี้น่าจะขึ้นดีกว่านี้
ได้แล้วไม่เป็นไรหมัด เพราะว่าน้องๆก็เห็นแล้วว่าขึ้นดีมาก หมัดจะทำลมอ่อนเนอะ ร้อนนะ รอบเดียวพอนะ อ๋อที่ของหมัดบนมันนั้นมันลมมันแข็งเนาะ ขึ้นเฉยขึ้นลอยเลยนะ อันนี้ลมอ่อนนะทุกคนเอาหมัดท้ายให้มันเงี้ย เล่นเองเราตายไม่เล่นเลยบอลลมอ่อนนะ จริงกันเล่นเลยสิ เล่นตัวจริงกันเล่น พองหมัดพ่อบน
โอ้
ขึ้นโรยแค่ตายล่ะ ก้นลองขึ้นที่แค่ตายมาดู
แล้วถ่ายได้ถึงมือเลยนี่
โอ้แล้วมาตั้งแต่พลือนี่
เลยนี่
มาถ่ายฝั่งนี้เลยดิ มาไปถ่ายฝั่งนู้นนะถ่ายฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมเล่นมานะ
จัด
ขึ้นรถแค่ตายกินเงี้ยสิหรอ คือใครซื้อตัวนี้ไปเล่นได้เลยเรื่องมานะ
มัน
กี่บาทต้องมา3,800
3,800
โอ้ทุกคนดูโล น่าเล่นนี่สิฮือ ไปฝั่งนี้มาปิดคลิป รอให้ตายเถอะพระเจ้า
ง่ายเกิน
ฉะนั้นทุกคนเห็นไหม ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เงี้ยไม่อยากกินแรงเสีย เพราะบังเงียดเรามากและก็ร้อนด้วย คลิปนี้ก็บังเงียดก็มาบอกขายเลยนะว่าตัวนี้เท่าไหร่มาขายจริงขายจริง
ฮะ
ขายจริงขายจริงเผื่อใครซื้อ
แล้วแต่บังเอียดเลยเอา บังหมัดไม่อยากจะพูดเลย
บังเงียดก็ไม่ได้แค่กัน
FC
ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากกับผมชอบกดไลค์ใจกดแชร์แค่อย่าลืม subscribe และพบกับบังเอียดกับบังหมัดและบังพริกได้ใหม่ใน EP หน้าแต่อย่าลืมชอบว่าอะไรกดคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะกัดจานให้ทุกคนดูบอกเลยว่าไม่ขึ้นทักตัวแน่นอนเพราะบังเอียดเรามาสวยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจ้าละครับ
Yeah, let's go. I ain't the first.